ทุกคน โห original เลยน่ากินมากนะคะ นี่มีเนื้อเป็นเนื้อให้อย่างนี้มาเลย นี่นะคะ นี่ อืม อุ้ยน่ากิน อืม อร่อย สตรีทฟู้ดนะคะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ ในจังหวัดชัยนาทนะคะ นี่เลยค่ะสตรีทฟู้ดจริง ๆนะคะ กับศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะคะ ขายมากี่ปีแล้วคะ
ต่ำไม่ต่ำกว่าห้าปีครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าปี อ๋อ นี่นะคะทุกคนเปิดมาพร้อมกับป้ายนี้นะคะ ร้านชื่อว่าศิระเย็นตาโฟนะคะ ลูกชิ้นปลา เย็นตาโฟต้มยำเตี๋ยวหมูต้มยำนะคะ ทุกคนนี่คือร้านสตรีทฟู้ดนะคะ เป็นร้านสตรีทฟู้ดถนนเส้นศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่ซันจะมาชิมนะคะ นี่บริเวณหน้าร้านเลยนะคะและนี่ก็คือศาลากลางชัยนาทนะทุกคนสวยปะตอนนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมข้างในกัน